สวัสดี แฟนเพจช่อง Indy Channel และก็ อินดี้ พารวยนะคะ วันนี้ เรามาพามาตาม ตามเลขน้องแอนฟิลนะคะ แล้วก็คุณตานะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามเลขน้องแอนฟิลกับคุณตานะคะ
สวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่
บ
ครับ
ะ
แล้วก็มาตามน้องแอนฟิลเขียนเลขให้แล้วใช่ไหมครับคุณลุง
ครับครับ
เขียนเร็วนะหัวนี้
ครับเมื่อวานครับวันศุกร์
อ๋อ
พอดี ยายทวดไม่อยู่บ้านยายก็เขามารับจ้างที่สวน ของนายก ก็เลยให้ผมไปรับ ประมาณบ่ายสองโมง ยี่สิบ ยี่สิบเมื่อวานก็ มาถึงกระท่อมแล้วก็ แกก็ขึ้น ขึ้นไปห้องครัวที่ผมนั่งกินข้าวอยู่ผมก็หิวข้าวพอดีเลยกินข้าว อันนี้ผมเล่าเลยได้เลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมนั่งกินข้าวเขาก็ ไปชี้เลขตาเลขมันออกตามเลขเก้า ไอ้มันมีปฏิทินแต่ไม่มีรูป พระมหากษัตริย์นะไม่มีเนาะ แต่ไอ้ไอ้ไอ้บนเสานะมันมีเลข เลขแปดกับเก้าสี่มันไปถูกกับเขาเขียนด้วย
บอก
ครับ ลุงดูเมื่อกี้เลย เขาไปชี้ตัวนั้นเลย
เอ้า เมื่อวานหนูมาถ่ายลุงไม่ได้บอกเลยเนาะ
ไม่ได้บอกเอ๊ะไปดูไปสังเกตดูมันมันว่ามันออกตามเลขเก้า มันยังไงไปดูเอามันมีแปดหกเก้าอันนี้ เขียนมานานแล้วตอนที่ยก
ยกกระท่อม
ยกกระท่อมอ่ะใช่ใช่ยกกระท่อม
อืมมันมีตัวเลขด้วย
มีตัวเลข
มีตัวไหนนะลุง
มันมีมีแปดเก้าสี่มีหกเก้าสี่สองประตู
ป๊าดแล้วแอนฟิวเขียนให้แล้วเนาะ
มันมาถูกมันมาเขา
ตรงกันบอก
อืมมัน
ตรงกัน
เขาลงเขียนในดินครับมาตรงกัน
มาตรงกันจ้ะ
ตรงกัน
โอ้โห
จ้ะ
มาตรงกันแต่เมื่อวานมันมืดเนาะ
ครับมาตรงกัน มันมืดลุงก็เลยดูเมื่อเช้าเอ๊ะพอแต่หลานมันพูดมันว่าออกตามเลข
ลุงไม่ได้ดู
ออกตามเลขปฏิทิน
เลขเก้า
อืมที่อยู่ใน
ปฏิทินแต่ว่า
จ้ะ
เสา
ในในเสาตอนผมยกนะเขียน
จ้ะ
เอ่อ แปดเก้าสี่ไว้แล้วก็หกเก้าสี่สามตัว
อืม
เขาชี้ตรงนั้นเลยตอนตอนเขาจะลงมาเขียน
จ้ะ
ก็เลยเขาเขาชี้เสร็จเขาก็เดี๋ยวจะไปเขียนให้ตาดูถ้าตาไม่เชื่อเขาว่าเขาก็ลงมา
ค่ะ
ลงมาแล้วก็เขียนลงในดิน
อืม
ลงเขียนลงในดินก็มันมี หกแปดเก้าสี่ใช่ไหม ในดินเนาะ
ใช่ใช่หกแปดเก้าสี่
หกแปดเก้าสี่กับศูนย์หก
อืม
เลขก็มาเยอะเท่าไหร่
จ้ะ อืม
หกแปดเก้าสี่แล้วก็ศูนย์หก
มันตรงกันกับ
แปดเก้าสี่
หกตัว
ครับเขาเขาเขียนข้างบนก่อนแล้วก็มาลงข้างล่าง
หกแปด
อ๋อ
ก้มๆเขาว่าอัดผมผม
เก้าสี่ ศูนย์หก
จ้ะ
ไปเอาไอ้โทรศัพท์มาอัดเกือบไม่ทันอ่ะ
ห้าตัวห้าตัว
โอ้ยโทรศัพท์ผมได้เอามาของ
อันนี้อันไว้ค่ะ
อันนี้เข้าแล้วของน้องเขาของ
ของน้อง
จ้ะ
น้อง
อืม
อืม
ผมนั่งเขียนผมถ่ายถ่ายได้เขานั่งเขียนนะ
จ้ะ
ก็ดูใน
จ้ะจ้ะ
ของมณีเห็น
จ้ะ
ครับก็คืองวดที่แล้วยังหลุดเนาะก็คือคือว่าหลุด
ครับ หลุดแต่ว่ามันมาถูกตัวเดียวตัวเดียวเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะก็
อืมแปดมาสี่มา
ชี้มาแต่แต่ลุงตาลไปโดนเลขกระซิบ
ติดอยู่ ที่ผีกระซิบบอก
จ้ะ
ที่ผีกระซิบบอก
ไปตามเลข
ตาม
จ้ะ
เก่า
สองงวดไม่ออกงวด
จ้ะ
ตาม
ที่สามโผล่เลย
ตามเลขเก่า
จ้ะ
ครับ
อืมได้สี่สี่
ตัดเอาสี่สี่เขาก็ซิบศูนย์สี่สี่ก็ตัดเอา
จ้ะ
จ้ะ
รู้แล้วรู้เหมือนกันว่ามันออกบนแน่นอนเลยใส่บนโดน
จ้ะ
ได้พอดี
ได้พอดี
งวดนี้เขาก็เขียนในดินเหมือนเดิม
ครับในดินเหมือนเดิม ก็ถ่ายภาพไปหมดแล้วเนาะ
จ้ะ
เฮ้ยลุงก็ลืมเอาโทรศัพท์มาเมื่อกี้เนี่ยโอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกเอาลุงเขียนใส่กระดาษแล้วเหรอใช่เหรอ
เขียนใส่หรือยังครับเขียน
เขียนแล้วเ
อ่า
ไว้ยัง
ขียนแล้ว
อ่ะ
อ่ะเขียนไว้ไหมก็ได้นะ
ทั้ง เลขเอ็นพิวทั้งเลขแมวและลุงฝันทั้งหมดสามสามกระดาษอยู่
เออเอาเลขเลขลองลอง
ลงมาเขียนในดิน
อ๋อแอนฟิล
โอเอ็นซี
ที่เขียนลงในดินเนาะ
โอ้โหเลขสวยมากเลย
ครับ
เลขสวยนะคะท่านผู้ชม
สวยเนาะ
ค่ะสวยมากเลย
หกแปดเก้าสี่หกแปดเก้าสี่ศูนย์หก
ศูนย์หก
เลยลงท้ายคำว่ากลมกลมศูนย์หกเขาว่า
กลมๆศูนย์หก
อ๋อเขาบอก
ครับเขียนข้างบนเสร็จแล้วก็มาลงท้ายกลมกลมศูนย์หกเขาพูดอย่างนี้เลยกลมกลมเลข
จ้ะ
ลงท้ายกลมๆศูนย์หก
<laughs> ผมก็ท้ายไว้อย่างนั้นแหละเนาะ
จ้ะ
หกตัวพอดีนะคะหกตัวพอดี
ครับหกตัว มันตัดง่ายเนาะ
จ้ะตัดง่าย
อันนี้ก็ตัดง่ายอันนี้ก็ตัดง่ายอันนี้สองตัวตัด
จ้ะจ้ะ
เขาเขาเรียงให้แบบนี้นะลุงเนาะเขาเขียน
ง่าย ครับ
เขาเรียงให้แบบนี้เลย
เรียงให้แบบนี้
แบบนี้เลยเขาเขียนข้างบนก่อน ตั้งแต่ดูชี้ไอ้ตัวเสานั่นแหละมันออกตามเลขเก้าตาเขาว่าแล้วก็ลงมาแล้วก็เขียนในดิน
ค่ะ ตามเลขเก้า
ครับ ก็มันมีเก้าจริงๆด้วย
ค่ะ
ที่เสามันก็มีแปดเก้าสี่โป๊ะเลยไปดูเลย โป๊ะไอ้เสายกกระท่อม
ค่ะ
เสาสี่เหลี่ยมนะ
ตรงกันเป๊ะเลยเหรอ
ครับ
ตรงกันเป๊ะเลย
อืม
แปดเก้าสี่เนาะที่เสา
เข้าทั้งหมดในเสาอ่ะเข้าตัวเลขเอ็นพีทั้งหมดไม่รู้เรื่องนะ
สามตัว
เอ็นพีไม่ได้ดูนะไม่รู้เรื่องว่าเลขอยู่ตรงไหนตรงไหน
จ้ะจ้ะ
แต่เอ็นพีสามารถมาเขียนถูกกับกับเสา
ค่ะ
จ้ะ
เราไปดูไม่ดีป่ะทางนั้นลุงเราไปดูที่เสาไม่ดีป่ะทางนั้นนะ
เสากระท่อม ดีเราถ่าย
อันนั้นไปได้สักนะ
อันนี้ก่อนตอนเรากลับไปดู เราไปเทียบ
จ้ะ
ค่ะ
นั่นแหละ
อ่า
ก่อน
คือก่อนจะเขียนเขาทำยังไงบ้างลุงอ่ะ เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง ตอนน้องแอนฟิวจะเขียน งวดนี้เขาทำไงบ้างก่อนเขียน
อันนี้เขาคนเขียนเนี่ยผมนั่งกินข้าวผมเรียกเขาเอ็นพีไม่ไม่กินข้าวกับตาบอกไม่ไม่เขาว่าไม่ ผมก็เลยนั่งกินข้าว แกหันไปหันมาไปชี้นี่ตาเลข เลขมันออกตามตามเลขเก้าอ่ะนะเขาเขาชี้ขึ้นสูงอย่างนี้เพราะว่า เลขปฏิทินมันมีตามมันที่มันมีเลขเก้าแต่เลขอยู่ในเสามันติดกันกับปฏิทินอ่ะ ไอ้ไอ้ที่แปด แปดเก้าสี่
จ้ะ
เขาก็ก็ก็ชี้อย่างนั้นแหละชี้เสร็จ ผมก็ไม่เอะใจเนาะเขาก็ลงมาข้างล่างแล้วหนูจะเขียนตาจะเขียนนะตามเลขเก้าเขาบอก แล้วแกก็ลงมาผมก็กินข้าวยังไม่อิ่มเลย
ค่ะ
พอดีแกมานั่งจ้องห้องแล้วก็ ก็หยิบไอ้ ไอ้ไม้เล็กๆแกก็มาจ้องห้องเขียนผมก็
จ้าจ้า
หยิบโทรศัพท์มากดว่ามันจะเปิดเครื่องได้
จ้า
ก็ก็สามารถถ่ายได้
อ่า
จ้า
ค่ะ
ถ่ายได้ครับ
ทันอยู่นะ
ทันอยู่นะจ้า
ทันอยู่ทันอยู่
ยังทันอยู่เนาะครับ
จ้า
อัดวิดีโอได้ได้เหมือนกัน
จ้าจ้า
ทำตอนเขียนบ่
ครับ เขาก็เขียนจริงๆด้วย
อ๋อ
แล้วก็ไอ้ที่อัดวิดีโอนี่แหละ เขาก็พูดนะพูดตามท่องตามเลขตามเลข
จ้า จ้า
เขาว่าไงท่องยังไงนะ
ก็ท่องหกแปดยังไงบ้างหกแปด เก้าสี่ยังไงแต่ผมมันมันมันเขาท่องเร็วอ่ะ
จ้าจ้า
ท่องเหมือนตัวเขียนเลย
ครับมันตัวเขียนมั่งเลยมันไปพลาดมั่งมันตัวอื่นมั่งอย่างนี้ร่วมนะ
อืม จ้า
แต่หลักๆเขาก็เขียนตัวนี้เลยนี่
แต่ที่จำได้ตัวนี้เลย
ครับ แต่หกไม่สวยอย่างนี้นะมันเอียงเอียงก็เด็กนะ
จ้ะ
จ้า
เอียงเอียง ครับก็
แต่งวดนี้เขาไม่หนักใจเหมือนงวดก่อน งวดก่อนเขาหนักใจไม่
ไม่หนักใจหรอกเนาะ
เออเนาะ
งวดก่อนเขา
เมื่อก่อนนั่งเคยครั้งนี้เนาะ
เนาะ
ครับ
ใช่
หนักใจคิดเนาะ
คิด
คิดคิดหนักงวด
งวดงวด
คิด
ก่อน
ก่อนเขา
คิดหนักก็เลยมันไม่ถูกจริงๆด้วยเนาะ
จ้า
เนาะใช่
จ้า
เขาทำยังไงนะงวดก่อนนี่
เขานั่ง
มือกับ
ข้าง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 
นั่ง
ทาง
เขานั่งคำ
นอน
นั่งได้
คาง
นอนหรือนั่ง
นั่ง
นั่ง
นั่งคำคางอ๋อ
นั่งบนที่นอนยายยายแกอยู่ผมไม่ได้อยู่ผมอยู่นี่แต่พอผมกลับไปประมาณเกือบหนึ่งทุ่มกลับไปบ้านนะไปเล่นกับแก
ค่ะ
ก็ยายเราบอกว่าเอ็นเอ็นฟิว เศร้าเอาเอาเอามือไป
ไปคำคาง
คำค้างอย่างนี้เขายายก็เลยถามว่าไม่สบายเขาเขาชอบไม่สบายเนาะเด็ก
คำคาง จ้า
ไม่ จะหาเลขยังไงให้ตาถูก
อืมแต่ตาซื้อถูก
ให้ตาตาซื้อถูกจะหาเลขที่ไหนให้ให้ตาซื้อถูก
คิดมากคิดหนักนะ
คิดหนัก
คิดหนัก
เลยไม่เข้าจริงๆเนาะ
ไม่เข้าจริง
<laughs> แต่รอบนี้สบายสบายไหมคะ
ๆรอบนี้
คิดหนักไหม
ผมไม่หนักไม่หนัก
ไม่หนักไม่คิดหนัก
ครับ
เขียนให้เลย
ไม่ไม่ไม่หนัก
เขียนให้เลย
ครับ คือ แกมาปุ๊บเนี่ยผมรับมาจากโรงเรียนนะชวนแกกินข้าวแกไม่กินแต่แกไปชี้ขึ้นข้างบนปฏิทินเด็กที่
เลข
ค่ะ
ที่ในเสาทางปฏิทินอ่ะ แกพูดเองเลยนะตานี่เลขเนี่ยมันออกตามเลขเก้าเขาว่าออกตามเลขเก้าก็เด็กเขาพูดอย่างนี้ผมก็พูดตามอย่างนั้นแหละ
จ้า จ้าจ้า
ค่ะ
ก็เลยผมก็นั่งกินข้าวอีกเดี๋ยวหนูจะลงไปเขียนในดินเขาก็พูดแบบนี้ผมก็ นั่งกินข้าวแล้ว เอียงเอียงดูเขาก็เขียนจริงๆด้วยก็เลยยิบโทรศัพท์อัพอัพกินข้าว <laughs> มาถ่ายถ่ายได้
จ้าจ้า
ค่ะ
แล้วก็อัดวิดีโอได้
ค่ะ
จ้า
ครับอัดวิดีโอได้
ครับงวดนี้ก็แสดงว่าไม่มีอะไรหนักใจเลขก็คือตัวนี้นะฝาก
ครับ
คุณลุงบอกฝากอีกนิดหนึ่งอ่ะเลขโชว์อีกครั้งหนึ่งครับอ่ะ
อ่า
ครับ
ฝากโชว์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก่อนที่จะ
เลขสวยมาก
หันแบบตรงๆมาทางตรง
อ่า
จ้าจ้า
หนึ่งเลขตัวนะครับ
ครับ
หกแปดเก้าสี่
หกแปดเก้าแคปไว้นะคะท่านผู้ชม
ครับ
แคปไว้ใน เอฟ ซีเตรียมแคปไว้
แคปไว้เลยนะคะ
ครับแล้วก็ศูนย์หกเนาะครับเนาะ
สวยๆนะครับ
ครับ
ศูนย์หกตัวเดียวข้างล่างตัวเดียวเลยเนาะ
ครับ
ศูนย์หกตัวเดียว
ตัวเดียว ถ้าผมตัดเล่นผมจะตัดเอาเอาเลขแปดออกผมจะเอาหก
เก้าสี่
เก้าสี่
หกเก้าสี่
หกเก้า
จ้า
เพราะว่าในในเสามันมีหกเก้าสี่กับแปดเก้าสี่
สี่
แปด
จ้า
อ๋อ
เก้าสี่อ๋อครับ
สองประตูในเสาเขามามาเขียนถูกทั้งหมดเลยนี่
ก็ก็เป็นหกเก้าสี่กับแปดเก้าสี่เนาะ
ครับครับเดี๋ยว
ครับ
ก็ส่งหากันนั่นเองนะไม่มีเยอะนะ
เดี๋ยว ก็ประมาณนี้แหละครับ
เลขมีแค่นี้เองน้องงวดนี้
มีแค่นี้เองวันนี้ไม่เยอะเนาะ
ศูนย์หกกับ
ครับ
แปด
เดี๋ยวตอนกลับเราเราไปดูในเสาแล้วเอาอันนี้ไปเทียบ
หกเก้าสี่
ค่ะไปเทียบ
ค่ะค่ะไปเที่ยว
ครับเขาสามารถเขียนได้หมดอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ไปเทียบ
ค่ะ
อืม เข้ากันหมดเลยในเสา
เนาะ
เลขประมาณนี้เอง
ครับไม่เยอะครับไม่เยอะเอ็น
เลขประมาณนี้นะคะเอฟซีทุกท่าน
ตัดยังไงนะคุณตาตัดตัดตัด
ฟิล
เอาเป็ดออก
ถ้าผมตัดผมจะตัด ตัดหก เก้าสี่
แปด
แปดเก้าสี่
เก้าสี่
แต่แต่จริงๆผมผมจะตัดเล่นนะครับผมจะตัดเล่นผมจะเอาหกหลักหกนะ
ครับ
ค่ะ
เพื่อแปดมันจะหาย
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมจะเอาหกเก้าสี่เลขสวยมากสี่เอสี่เก้าหก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับอืม
ความไปความมาเนาะ
แล้วก็ศูนย์หก
ค่ะค่ะ
กับศูนย์หกหกศูนย์
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์
ค่ะ
เจาะล่างอย่างเดียวล่างยังไม่
เก้าเก้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
มาด้วย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ลอตเตอรี่นี่
เตรียมลอตเตอรี่
เนาะกองฉลาก
เตรียมลอตเตอรี่นะคะ
ไว้เนาะค่ะ
เตรียมลอตเตอรี่เลยนี่
ค่ะ
ศูนย์เก้าซื้อยัง
สวย
ครับ
คุณลุงใช้ซื้อแล้วบอก
ย่างย่างย่างอ่ะเราจะเข้าเวรเพิ่งออก
ยัง
ค่ะ
อ่ะ
อ๋อ
ปีใหม่เข้าเวรอยู่
ปีใหม่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เข้าหลายวันเหมือนกัน
ครับอ่าโอเค
ค่ะ โอเค
ครับ
สุดท้ายมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับ คุณลุงอ่ะ
เออ
ได้เขียนในดินนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวเอาเลขน้องเทียบให้ดูนะคะ นี่
เป๊ะ
เป๊ะ เก้าสี่นะคะ
ครับ
หก
หลักนี้
อ่า หกสี่ก็มีนะคะท่านผู้ชม
ครับ
เก้าสี่ แปดเก้าสี่นะคะ
ครับ
แล้วก็ หกเก้าสี่ มีทั้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชม มีทั้งหมดเลย อ่ะ เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม อ่า สวัสดีค่ะ เฮงๆปังๆนะคะ
ครับ
ประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ สวัสดี
ก็
ปีใหม่แล้วฝาก
สวัสดีปีใหม่
ครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ก็
ค่ะ
อวยพรให้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญให้ถูกเอ่อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะสาธ
สาธุ
ครับครับค
ครับ
ุค่
รับ
ค่ะ
ผมขอ
ะ
สาธ
ให้รวยทุกท่า
ุ
ค่ะ
นนะครับไม่ไม่อยากให้ให้จนน่ะ ให้
ค่ะ
ค่ะ
รวย
สาธ
สาธุค่
ครับ
ุ
มีกินมีใช้
ะ
นอนนอนหลับเนาะ
ค่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ะ
ครับขอบคุณครับผม
อ่า
ครับก็
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
คุณตามากนะครับ
คุณค่ะ
ครับครับ
น้องฟิวครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ